ว่าการเจริญเพื่อพุทธิปจักขุญาณจำเป็นไหมว่าต้องใช้กสิณทั้งสามประการ ความจริงแบบปฏิบัติในการเจริญทิพยจักขุญาณนี่มีมาก ไม่ถือว่าจำเป็นเสมอไป ถ้าอาตมาจะบอกว่าจะใช้อารมณ์สมาธิตอนไหนก็ได้มันก็จะผิด เพราะมันอาจจะได้แต่เฉพาะคนที่เคยได้มาในชาติก่อน เป็นนั้นว่าในตอนนี้ก็เชื่อในวิสุทธิมรรคไว้ก่อน ว่าถ้าต้องการเจริญทิพยจักขุญาณก็เพ่งไฟเพ่งสีขาวเพ่งแสงสว่าง นี้ตามแบบฉบับอีกในหนึ่ง ท่านไม่ใช้อารมณ์เพ่ง ท่านใช้อารมณ์กระทบจิตเฉยๆ ตามแบบฉบับตามตำราท่านเรียกว่าเมฆจิต ท่านภาวนาว่าพุทธังเมฆนิมิตจิตตังมะอุ ธัมมังเมฆนิมิตจิตตังอุอมะ สังฆังเมฆนิมิตจิตตังอะมะอุ อันนี้ท่านเรียกว่าเมฆจิต แล้วฟังคำภาวนาดูก็แล้วกันเมฆหรือไม่ใช่เมฆ ความจริงคำภาวนาว่าหาคำภาวนานั้นหาเมฆไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าท่านมีอารมณ์แจ่มใสแล้วไม่มีอะไรเป็นเมฆมาบัง หาเมฆที่ไหนมาบังพระองค์ก็ไม่ได้ เพราะธรรมที่องค์สมเด็จพระจอมไตรรวบรวมเข้ามาก็เป็นธรรมวิเศษมีสภาพแจ่มใส ไม่มีเมฆที่ไหนจะมาบัง สังฆังคือพระอริยสงฆ์ที่บรรลุธรรมวิเศษเป็นอรหันต์ไปแล้ว ก็มีอารมณ์จิตใจผ่องใสเหมือนกับแก้วประกายเพชรไม่มีเมฆมาบัง แต่ว่าทำไมตำราไปเรียกว่าเมฆจิต ดู ถ้าว่ากันตามจริงแล้วบทนี้เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติกรรมฐานรวม รวมพระพุทธเจ้ารวมพระธรรมรวมพระสงฆ์ มะอาอุอุอะมะอามะอุ หมายความว่ายังไงอาตมาไม่ทราบ ไม่ขอตีความหมายเป็นทัศนะการแถมของอาจารย์แต่ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ท่านไม่ใช่อะไรท่านใช้คำภาวนาอย่างเดียว ให้จิตทรงตัวว่าพุทธังเมฆนิมิตจิตตังมะอุธัมมังเมฆนิมิตจิตตังอุอมะสังฆังเมฆนิมิตจิตตังอะมะอุ ให้ภาวนาให้เป็นปกติในตอนต้นท่านไม่จับภาพนิมิตใดๆทั้งหมดแค่ว่าไปตามสบาย ว่าไปตามนี้คาถาบทนี้ ให้ทรงจิตอยู่ในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการจิตทรงตัวอยู่ไม่ต้องหานิมิตไม่ต้องหาเครื่องหมาย มีคนเอาไปใช้กันมากมายปรากฏว่าเป็นของดีมาก กระทบอารมณ์ได้โดยฉับพลันรู้ทันทีทันใด ดีไม่ดีรู้ก็ตั้งหวย เลขลอตเตอรี่เนี่ยรู้ได้เป็นอย่างดีแต่ว่าไม่มีใครเขาบอก คนที่ได้มาจากกำลังฌานสมาบัติได้จากความดีนี่เขาไม่มีจิตใจจะไปปล้นใคร แต่ความจริงการรู้อย่างนี้ถ้ารู้จริงๆแต่คนดีแล้วเขาก็ขอผ่านเลยไม่ขอรู้ต่อไปเพราะไม่เกิดประโยชน์ บางทีถึงทาย ไฟฟ้าที่อยู่ที่ไหนของใต้ร่มผ้าทายถูกต้องหมด ทายถูกต้องกระทั่งลมหายใจเข้าออกหรือโรคภายในกายทายถูกหมด โรคว่าโรคอย่างนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร นี่เป็นอันว่าทิพยคุยานนี้ วิธีที่จะฝึกเข้าถึงได้หลายทางหลายสาย ไม่ใช่แต่เฉพาะสองสามสายตามที่กล่าวมา นี่เป็นการแนะนำกัน ประเดี๋ยวจะหาว่าถ้าไม่มีไฟไม่มีสีขาวไม่มีแสงสว่างจะทำยังไง ก็เป็นอันว่ารักษากำลังใจให้เป็นสมาธิจะเอาแบบไหนก็ได้ นี่ก็อาตมาต้องขอตอบว่าเอาแบบไหนก็ได้แต่ให้มันจริงจังสักแบบหนึ่ง ถ้าจิตของเราเป็นสมาธิเข้าถึงจุดจริงๆถึงไม่ต้องการทิพยคุยานมันแค่เกิดทิพยคุยานก็เกิด ยังไงยังไงก็ต้องเกิดแน่เหมือนกับคนเราเดินทางไปหาทะเล เดินทางไปสายนั้นมันต้องลงทะเล แต่จิตเนื้อแท้ของท่านผู้เดินทางไม่ได้มีความประสงค์ว่าจะไปพบทะเล และก็ไม่เคยรู้จักเลยว่าทะเลมันเป็นยังไง มันเดินมาเดินไปเดินไม่เลี้ยวเดินไม่หยุด ไม่ยับยั้งในการเดินในเมื่อเหนื่อยเมื่อยล้ามากก็หยุดชั่วคราว มันหายเหนื่อยแล้วก็วิ่งต่อไปเดินต่อไป เป็นอันว่าท่านผู้นั้นก็เลยถึงทะเลโดยไม่ตั้งใจ ข้อนี้อุปมาชั้นใดถ้าจะให้อาตมาวินิจฉัย ก็ต้องขอวินิจฉัยว่าการเจริญทิพยคุยาน ขึ้นอยู่แก่กำลังสมาธิของจิต เพราะว่าคนที่ได้ทิพยคุยาน ที่ไม่เคยผ่านกสิณสามมาเลยนี่มากมายเหลือเกิน ภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆก็มีทิพยคุยาน แล้วก็มีหลายท่านเอาคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าคือขึ้นต้นว่าวิระทโยวิระโคนายังเป็นต้น เอาไปภาวนาเพื่อความอยู่เป็นสุข เพราะว่าท่านกล่าวว่าคาถาบทนี้มีลาภมาก ใครที่ภาวนาไว้แล้วจะมีความเป็นอยู่เป็นสุขมีลาภสักการะมากถ้าทำจิตเป็นสมาธิ สมาธิสูงเท่าไรมาลาภมากเท่านั้น คำว่าลาภหรือว่าคำว่ารวยเป็นเครื่องจูงใจ เป็นเหตุให้ท่านทั้งหลายผู้นั้นก็มีความขยันหมั่นเพียร และผลก็เป็นไปตามนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงถ้าสมาธิสูงขึ้น การทำมาหาได้การลาภสักการะมันก็มากขึ้นจริงๆหนักๆเข้าก็มีหลายท่านด้วยกัน จิตของท่านผู้นั้นก็เข้าถึงทิพยจักขุญาณ สามารถรู้เหตุการณ์ต่างๆได้ตามที่ตนปรารถนา นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นนั้นว่าการฝึกทิพยจักขุญาณนี้จะว่ากันตามแบบจริงๆก็ได้ หรือถ้าว่าไม่ได้ตั้งใจให้เป็นทิพยจักขุญาณถ้าจิตมันเข้าถึงจริงๆมันก็ต้องเป็นทิพยจักขุญาณเหมือนกัน ก็เหมือนกับคนที่เราเดินทางไปทางสายของทะเลแต่เราไม่ได้ตั้งใจจะไปทะเล แต่เมื่อเดินถึงที่สุดมันก็ไปทางสายนั้นมันตรงทะเลเนี่ยเมื่อเดินไม่หยุดมันก็ชนทะเลเข้าข้อนี้มีประมาณชั้นใด แม้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่ปฏิบัติไปไม่ได้ตั้งใจปรารถนาจะได้ทิพยจักขุญาณ แต่ได้ว่าในที่สุดมันก็ต้องได้